ลูกขายได้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง
อาไป เดินหน้าช้าๆไปช้าๆอ่าเดินหน้าไปเรื่อยๆ
เอ็มสีนวลแมวจรนะคะกินเที่ยวเรื่องเดียวกันค่ะ วันนี้เอ็มไปส่งน้ำกะทิที่โรงงานนะคะทุกคนแล้วก็ออกมาเจอการชักพระของอ่าวัดป่าช้านะคะ
เออได้ขนาดนี้ก็ขนาดนี้ได้ได้
ทุกคนใกล้บ้านเอ็มเนาะ
ไปเดินไปเรื่อยๆรถชักพระของเรือ
ซึ่งเอ็มไม่ได้ถามเพราะว่าจะผ่านหน้าบ้านเอ็มไหมเราก็เกรงใจเขาเนาะเราก็เลยทำบุญตรงนี้เลยทุกคนเห็นแล้วก็ดีใจเราก็ได้ทำบุญตรงนี้ไปซะเลยเนาะ
ของวัดป่าช้าก็ผ่านหน้าบ้านหน้าบริษัทออกมาฝากแล้วโยมมาออกมาอนุโมทนาบุญด้วยเร็วเอามาแล้วก็ปะพรมน้ำมนต์กันสาธุสาธุเจริญพรญาติโยม
อืมเราก็ตามขบวนก็มาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆค่ะทุกคนจนถึงบ้าน แล้วสักพักเขาก็แห่มาทางหน้าบ้านเอ็มก็โอเค เออทั้งลูกทั้งอ่าพ่อบ้านเอ็มก็ได้ทำบุญพร้อมกันไปนะคะทุกคนแต่ส่วนส่วนเอ็มก็ทำหน้าโรงงานไปแล้วกลัวเขาไม่ผ่านหน้าบ้านเราเนาะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเอาเกิดวันอะไรโยมเลือกเอา เกิดวันจันทร์วันอังคารสาธุสาธุขอให้กิจการค้าขายร่ำรวย
ก็ดีใจนะคะ ทุกคนปีหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้งในการชักพระนะคะ ทุกคน
อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้สาธุ
ก็ มาทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆทุกจังหวัดนะเกือบทุกจังหวัดก็จะมีแบบนี้แหละ
สาธุสาธุอธิษฐานให้ดี
เออเราไม่ค่อยได้ทำบุญเมื่ออะไรที่ผ่านหน้าบ้านเราเราก็จะทำแบบนี้นะคะ
สาธุหลวงพ่อสาธุด้วยจ้าสาเจริญพร
ทุกคนไม่ค่อยได้เข้าวัดเนาะ
เดินหน้าไป
อ่าแล้วก็ให้ภาพเล่าเรื่องต่อไปนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ
เดินหน้าไปเดินหน้าไปนิดนึงเดินไป
ดูภาพกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้วญาติโยม
ทุกคน
เรือชักพระของวัดป่าช้าเรามาแล้วเราเอานำบุญมาฝากถึงหน้าบ้านหน้าร้านหน้าบริษัท มีจิตใจจิตศรัทธาผู้กับพุทธศาสนาก็เชิญญาติโยมออกมาร่วม ศรัทธาบุญกัน ปีนี้วัดป่าช้า เรา จะมีการทอดกฐินวันที่สามสิบตุลา ปีนี้นู่นญาติโยมอย่าลืมไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ เพราะปีนี้วัดป่าช้าก็ ดูแลรักษาพุทธศาสนามาให้เรื่อย อ่าเข้าซ้ายไปนิดนึงเข้าซ้ายไปนิดนึงอ่า อ่าดูให้ดีดูให้ดี เราก็มาดูหน้าชักพระของวัดป่าช้าออกมาร่วมอนุโมทนาบุญ มาร่วมเอาบุญกันตรงนี้ จะได้ให้กิจการค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง อ่ามาแล้วร้านแก๊สร้านแก๊สมาแล้วเอามามาญาติโยม หลวงพ่อเอาบุญมาฝากถึงหน้าบริษัทหน้าร้านเอาออกมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อ่า เรียกความบุญได้เอาเชิญเลยญาติโยมมาออกมา มาร่วมบุญกันคนละนิดคนละหน่อยอ่ะจะได้ พุทธศาสนาจะได้อยู่คู่กับญาติโยม วัดไม่ใช่ของใคร อาแอบซ้ายแล้วจอดด้วยแอบซ้ายแล้วจอดด้วยอาเชิญญาติโยมมามาโยมเกิดวันจันทร์วันอังคารวันอะไรกันมาเลือกเอาแล้วมาทำบุญปะพรมน้ำมนต์จากหลวงพ่อ มาเลยมาเลยเอาเลือกสาธุสาธุสาธุอาสาธุ อาสาธุจะสาธุอาสาธุ อาจจะเริญพรใส่ในขันเลยโยมเกิดวันไหน เอาเอาเอา เอา สาธุสาธุอาจารย์เจริญนะโยมผมผมน้ำมนต์ด้วยเอากิจการค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองจะสาธุสาธุเอาไป อาเดินหน้าไปหน่อยหนึ่งขวางทางรถเข้าเอาไป อาเดินหน้าไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบอ่าจะขอให้ญาติโยมเจริญเจริญรุ่งเรืองการค้า ปีนี้วัดป่าช้า ปีนี้วัดป่าช้าของเราจะบูรณะบูรณะเมรุเผาศพ จะทำให้สวยบ้านหลังสุดท้าย ช่วยกันทำบุญ สร้างให้บรรลุ อย่างที่โยมตั้งใจ ตั้งใจสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการ สวยมากมากคนนี้สวยมากเจริญเจริญ
สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีตอนจะจบนะ <laughs> พอดีเอ็มมาส่งน้ำกะทิก็เลยเจอก็เลยทำบุญก็เลยถ่ายคลิปไปเรื่อยๆทุกคน เออ ชักพระนะคะทุกคนวัดหน้าบ้านเอ็ม เรามาทำบุญร่วมกันนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า
สิ่งใดขอให้สมปรารถนาตีกลับไปหาถึงโยม กิจการก้าวหน้าหน้าที่การงานรุ่งเรือง ไปเรื่อยๆดูรถให้ดีดูรถให้ดีวิ่งข้ามไปข้ามมา วิ่งข้ามไปหาเด็กนักเรียนนะอย่าให้เด็กนักเรียนข้ามมานะโยมนะ ไม่ได้ไม่ได้ วิ่งข้าม